นิยาย เชือกป่าน อี พี สิบสอง ทำตามใจ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่หลายคนมักนอนตื่นสาย แต่สำหรับแม่บ้านของวณิชกาญจนกุล เวลาหกโมงเช้าเป็นเวลาเริ่มวันใหม่เสมอ หญิงวัยห้าสิบปีปัดกวาดบ้านจนสะอาด เธอหยุดมองรองเท้าที่กองอยู่หน้าทางเข้าบ้านอยู่สักพักก็อมยิ้ม หมุนตัวกลับเข้าครัวเพื่อเตรียมอาหารเช้าง่ายๆให้เจ้านายที่ยังหลับสนิท จวบจนกระทั่งเข็มสั้นชี้บอกเวลาแปดโมง มีเพียงเด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีที่ค่อยๆไต่บันไดลงมาชั้นล่าง พลางอ้าปากหาวอด เดินเกาหัวยุ่งๆไปที่ครัวสอดส่องของกิน รองท้องก่อนเริ่มมื้อใหญ่ วันนี้ป้าทำอะไรอะ ข้าวต้มปลาค่ะน้องวิว ยังไม่เสร็จเลย ไปปลุกเฮียให้ป้าหน่อยสิคะ แม่บ้านแก้มยุ้ยใจดียิ้มกว้าง เธอดูแลคุณคุณบ้านนี้ตั้งแต่ตัวนิดเดียว เลยเอ็นดูเป็นลูกเป็นหลานอย่างอดไม่ได้ โหย วิวไม่อยากปลุกเฮียว่านน่ะ ความดันต่ำ ปลุกทีไรโดนเตะทุกที เด็กหนุ่มยังงอแง งั้นปลุกเฮียวินก็ได้ค่ะ วิวเบิกตาโพลง เอ๊ะ เฮียวินกลับมาบ้านเหรอ ป้าเห็นรองเท้าเฮียอยู่หน้าบ้าน น่าจะกลับมาเมื่อคืน แต่ว่า เฮียวิน เด็กติดพี่ไม่รอให้พูดจบ เจ้าตัววิ่งหน้าตั้งขึ้นชั้นสองของบ้าน ราวกับลูกหมาพุ่งหาเจ้าของที่ไม่ได้เจอกันนาน ปล่อยให้แม่บ้านมองตามหลังไวๆ เด็กหล่อนถอนใจเฮือกใหญ่ พึมพำกับตัวเอง แต่ว่า มีรองเท้าไม่คุ้นอีกคู่ ไม่รู้พาเพื่อนกลับมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยสิ เอาเถอะ ทำข้าวเช้าเผื่อไว้แล้วกัน ภายในห้องนอนที่เย็นฉ่ำจากเครื่องปรับอากาศ สองร่างยังคงนอนกอดก่ายกันภายใต้ผ้าห่มผืนนุ่ม ทีมพยายามพลิกตัว แต่ร่างกายกลับไม่เป็นใจเหมือนมีอะไรหนักอึ้งทับทั้งตัว เด็กหนุ่มปรือตาขึ้นอย่างหงุดหงิดว่าผีที่ไหนมาอำแต่เช้า แต่พอเห็นหัวทองคุ้นตาก็ถอนใจแผ่วเบา เฮ้ย ผีตัวเดิมนี่เอง ทีมแอบแตะเส้นผมที่ปรกใบหน้าอีกฝ่าย สัมผัสได้ถึงลมหายใจกระทบผิว ความเครียดและความกังวลสลายหายไปกับอ้อมกอดของคนตรงหน้า ราวกับเรื่องเมื่อวานเป็นแค่ฝันร้าย ขอบคุณนะเฮีย เสียงขอบคุณดังเพียงกระซิบ ทีมเหลือบมองนาฬิกา ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องตื่น เขาขยับตัวซุกในอ้อมแขนของคนข้างๆ พร้อมดึงผ้าห่มคลุมโปง หลับตาลงซึมซาบความอบอุ่นที่กำลังกล่อมให้เขาหลับอีกครั้ง ในขณะที่กำลังเข้าสู่ภวังค์ เสียงวิ่งโครมครามก็ดังมาจากนอกห้อง ก่อนจะตามด้วยเสียงเปิดประตูดังปั้ง เฮีย ยังไม่ทันได้ตั้งตัว ร่างของผู้บุกรุกก็กระโจนเข้าใส่ร่างบนเตียงเต็มรัก แอ๊ก เฮียกลับมาทำไมไม่บอก ตื่นเร็ว ตื่น เอ๊ะ วิวที่กำลังนั่งคร่อมคนบนเตียง หยุดชะงัก เมื่อรู้สึกว่ามันแปลกๆ เหมือนเจอก้อนอะไรอีกก้อน สองมือรีบเลิกผ้าห่มออก ก่อนจะร้องว้ากลั่น เฮ้ย เฮียเอาใครมากก ทีมขมวดคิ้วมุ่น จุกก็จุก งุนงงอยู่สักพัก ก็ผวาลุกขึ้นนั่งตาเบิกโพลง ต่างคนต่างมองหน้ากัน ในขณะที่เจ้าของห้องเพิ่งได้ฤกษ์ลืมตางัวเงีย ทำอะไรกัน ถามไปก็ขยี้ตาไปด้วย ใครอะเฮีย วิวมองพี่ชายที่นอนเป็นก้อน หัวสีทองยุ่งเหยิงไปหมด เดะ รุ่นน้องที่ชมรม ทีมรีบแย่งตอบก่อนที่คำตอบแปลกๆจะออกจากปากของอีกฝ่าย ภวินยักไหล่ไม่คิดจะแก้ไขคำพูดอีกฝ่าย ส่วนวิวก็พยักหน้าหงึกงัก รุ่นน้องก็รุ่นน้อง จะทำเป็นมองไม่เห็นพี่ชายนอนกอด รุ่นน้องในชมรมก็ได้ หวัดดีครับ ผมวิวน้องเฮียวิน พี่ชื่ออะไรอะ ทีม ทีมทำตาปริบๆ วิวออกไปก่อน ชายหนุ่มรีบขัดขึ้นมาทันที เขาลุกขึ้นนั่งพลางบิดขี้เกียจ กะจะตื่นสายสักหน่อย ดันโดนไอ้น้องชายบ้านี่ปลุกเสียก่อน เด็กหนุ่มเบะปาก ทำท่าจะอ้อนพี่ชายขออยู่ต่อ แต่ดันโดนตีป้าบกลางหน้าผากจนน้ำตาแทบร่วง เคยบอกใช่ไหม ให้เคาะประตูก่อนเข้าห้อง เด็กหนุ่มหน้าหงอยพยายามหดตัวใหญ่ๆให้เล็กลงเท่าที่จะทำได้ ขอโทษครับ ภวินกอกตา เขาเอื้อมมือไปขยี้หัวยุ่งๆของน้องชาย เป็นเชิงยกโทษให้ พอเห็นว่าไม่โดนโกรธ เจ้าวิวก็ยิ้มกว้างอีกครั้ง คราวนี้รีบกระโดดลงจากเตียงวิ่งไปที่หน้าห้องทันที รีบลงมากินข้าวนะ วันนี้มีข้าวต้มปลา ประตูปิดพร้อมกับพายุชื่อวิววิ่งหายออกไป มาไวไปไวจนคนในห้องได้แต่มองตาปริบๆ เพิ่งเคยเห็นเฮียโหมดพี่ชาย ชายหนุ่มยักไหล่ ลุกลงจากเตียงเดินไปหยิบผ้าเช็ดตัวขึ้นพาดไหล่ อยากได้โหมดนี้บ้างไหมล่ะ ทีมส่ายหัวพลางหยิบหมอนหนุนขึ้นมากอด ไม่ล่ะ ไม่อยากได้พี่ชาย เจ้าของผมทองเลิกคิ้วเล็กน้อย หยุดยืนพิงขอบประตูห้องน้ำด้วยความสนใจ งั้น อยากได้อะไร ทีมไม่ตอบทันที แต่ยักคิ้วกวนๆส่งให้ ดวงตาซุกซนพร่างพราย ไร้ซึ่งรอยกังวลดังเช่นเมื่อวาน นั่นสิ อยากได้อะไรดี รองประธานชมรมว่ายน้ำ คิ้วกระตุกพลางหรี่ตามองไอ้ตัวแสบ ท่าทางอวดดี ข่วนหัวใจเขาเบาๆ จนต้องขยับรอยยิ้มมองตอบกลับไป มันน่าเอ็นดูน้อยเสียเมื่อไหร่ พอหายเครียดก็กล้าที่จะแหย่ อะ อะไร แต่ทุกครั้งที่เขาเอาจริง หึ ก็มีคนรีบวิ่งหนีไปตั้งหลักทุกที หมอนนุ่มนิ่มในมือถูกกอดจนบู้บี้ ในตอนแรกทีมตั้งใจจะหยอกเล่น แต่เจอสายตาวิบวับที่จ้องมองมา ก็เล่นเอากระอักกระอ่วนร้อนหน้า จนกระทั่งทนสายตาหยอกล้อไม่ไหว ปาหมอนหนุนใส่เจ้าของห้องโวยวายลั่น ไปอาบน้ำไป หมอนใบโตโดนเหวี่ยงมาเป็นจังหวะเดียวกับประตูห้องน้ำปิดลง หมอนกระทบประตูดังตุบแล้วร่วงหล่น มีเพียงเสียงหัวเราะหึๆที่เล็ดลอดออกมากวนใจคนที่กำลังฟาดงวงฟาดงาบนเตียงให้หัวร้อนไปอีกวัน เกือบเก้าโมงเช้า โต๊ะกินข้าวทรงกลมที่ทีมยืนมองอยู่เมื่อคืน ตอนนี้เต็มไปด้วยสมาชิกวณิชกาญจนกุล น้องคนเล็กของบ้านอยู่ในชุดเสื้อยืดกางเกงยีน กำลังเอร็ดอร่อยกับข้าวต้ม ข้างๆ มีผู้ชายอีกคนที่กำลังเปิดไอแพดอ่านข่าวไปด้วยกินไปด้วย และมีคุณแม่ตัดผมทรงเปรี้ยวจี๊ดกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ข้างกัน ทีมทิ้งตัวลงนั่งตรงเก้าอี้ว่างข้างๆเฮียวิน ข้าวต้มปลาส่งกลิ่นหอมน่ากินจนต้องแอบลูบท้อง ด้วยความหิว ข้าวกล่องเซเว่นเมื่อคืนหายเกลี้ยงไม่เหลือติดท้องแล้ว เขากวาดตามองไปรอบๆบนโต๊ะ ยังมีของกินอย่างอื่นอีก น่ากินไปหมดทุกอย่าง มองไปมองมาก็หยุดชะงักที่สมาชิกร่วมโต๊ะฝั่งตรงข้าม แว่นสายตาแบบนั้น หน้าตาแบบนั้น ทำไมคุ้นจังวะ เด็กหนุ่มย่นคิ้วครุ่นคิด พอจะหันกลับไปถามคนข้างตัว เสียงทุ้มต่ำก็ดังขึ้นเสียก่อน ม้า นี่น้องที่ชมรม ทีมตัวเกร็งขึ้นมาทันที คุณแม่ของเฮียวางมือถือไว้ข้างตัว ตวัดสายตามองจนเขาสะดุ้งโหยง ในหัวตอนนี้ตีกันวุ่นวายหัวใจเต้นตึกตักแทบผิดจังหวะ แต่ฉากหน้านายธีรายุกลับยกมือไหว้นอบน้อม สวัสดีครับ ทีมครับม้า เขาเลียนคำเรียกขานจากเฮียโดยไม่ทันรู้ตัว ภวินแอบอมยิ้ม หัวใจพองฟูแปลกๆ ยามได้ยินเสียงไอ้ตัวแสบเรียกมารดาตัวเองว่าม้า สวัสดีจ้ะ เคยได้ยินตวินพูดถึงบ่อยๆ ตามสบายนะลูก อยากกินอะไรเพิ่มบอกแม่บ้านได้ ขอบคุณครับ ทีมไม่ลืมที่จะยกมือไหว้ขอบคุณอีกครั้ง แล้ววันนี้เข้ามหาลัยไหม เดี๋ยวม้าแวะไปส่งได้นะ คุณแม่ยิ้มกว้างยามเห็นเด็กมือไม้อ่อนน่าเอ็นดู วันนี้เข้าชมรมบ่าย เดี๋ยวผมขับรถไปเอง ม้านั่นแหละ วันหยุดจะไปเที่ยวไหน ภวินหรี่ตามองคุณแม่ที่วันนี้แต่งตัวพร้อมออกเที่ยว พอพ่อไม่อยู่ทีไรแม่ชอบหนีไปหาเพื่อนๆทุกที วันนี้นัดกินข้าวกับเพื่อนเฉยๆ คนเป็นแม่เบ้ปาก นับวันลูกชายเธอชักจะขี้บ่นขึ้นทุกวัน งั้นขับรถดีๆนะครับ อย่าช็อปเพลินล่ะ คนเป็นแม่หัวเราะชอบใจ เธอเอียงหน้าหอมหัวลูกชาย จ้า งั้นทีมตามสบายนะลูก เพื่อนโทรมาตามม้าแล้ว ไว้ค่อยคุยกันใหม่ พูดจบก็หยิบกระเป๋าสะพายโบกมือให้เพื่อนลูกอย่างอารมณ์ดี ท่าทางกระฉับกระเฉงว่องไว ดูเหมือนว่านิสัยทำอะไรปุบปับของสมาชิกในบ้าน จะได้รับการสืบทอดมาจากผู้เป็นมารดาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทีมมองเฮียกับแม่แสดงความรักกันแล้วอดยิ้มไม่ได้ คิดถึงพ่อกับแม่เหมือนกันแฮะ เมื่อไม่มีผู้ใหญ่ อาการเจริญอาหารก็ตามมา ทีมเพลิดเพลินกับอาหารเช้า เผลอแป๊บเดียวก็ตักข้าวต้มคำสุดท้ายเข้าปาก อาหารบ้านนี้อร่อยอย่างที่เฮียบอกไว้จริงๆ เติมได้นะ ยังมีอีกเยอะ คนที่อ่านข่าวใน ไอแพด จนถึงเมื่อกี้ ท้าวคางมองด้วยรอยยิ้ม ดวงตาภายใต้แว่นกรอบทองฉายแววขบขัน ทีมเบิกตากว้าง หน้าแบบนี้ ท่าทางแบบนี้ พอได้มองหน้าชัดๆ ภาพของคนหลงทางในมหาวิทยาลัยโผล่ขึ้นมาในความทรงจำ เฮ้ย เฮียว่าน พี่ชายกูเอง ภวินแนะนำอย่างเสียไม่ได้ เห็นแบบนี้พี่ชายเขาแสบที่สุดในบ้าน ขนาดไอ้ดีนยังไม่อยากเจอหน้า บ้านนี้มีสามพี่น้อง เฮียว่าน กู แล้วก็ไอ้วิว ทีมมองเฮียว่านที เฮียวินที แล้วร้องอ๋อในใจ มิน่า ตอนนั้นรู้สึกคุ้นหน้าพี่เขาแปลกๆ ที่แท้ พี่น้องบ้านนี้มีแววตาคล้ายกันนี่เอง จำพี่ได้เหรอ ว่านเลิกคิ้วแปลกใจ เขาไม่คิดว่าน้องจะจำตัวเองได้ เพราะเจอกันแค่หนเดียว จำได้ดิพี่ ที่มหาลัยไง ก็พี่เรียกชื่อผมอะ ตอนนั้นโคตรกลัวเลย รู้ไหม อยู่ๆคนแปลกหน้าก็เรียกชื่อ โทษที โทษที ว่านหัวเราะร่วน ตอนนั้นพี่ก็ตกใจ เคยเห็นแต่รูปในมือถือไอ้วินมัน แล้วตัวจริงดันมาโผล่ตรงหน้า เลยอดเรียกไม่ได้ รูป รูปถ่ายอะไรครับ ภวินจิปากส่งสายตาเชือดเฉือนให้พี่ชายที่หาปัญหามาให้ เขารีบเก็บถ้วยชามของทุกคนบนโต๊ะรวมกัน แล้วลุกขึ้นเตรียมหนีไปครัว เอาจานไปเก็บก่อนนะ เดี๋ยวเฮีย รูปอะไร บอกมา ทีมรีบคว้าชายเสื้อแต่ก็คว้าได้แค่อากาศ ร่างสูงใหญ่ก้าวพรวดพรวดไม่สนใจเสียงโวยวาย ขืนบอกให้รู้ เดี๋ยวแม่งก็แอบลบรูปในมือถือสิวะ เวลาบ่ายคล้อย ที่ชมรมว่ายน้ำวันนี้เต็มไปด้วยสมาชิกชมรม เนื่องจากเป็นการคัดเลือกภายใน เลยไม่มีคนภายนอกเข้ามาดูมากนัก ทีมวอร์มอัพอยู่ริมสระ พลังกายเต็มเปี่ยมไม่เหมือนคนที่เพิ่งจมน้ำเมื่อคืน ทั้งกินอิ่มนอนหลับ แถมยังมีเรื่องเซอร์ไพรส์เยอะจนลืมความเครียดไปเกือบหมด เมื่อเช้าหลังจากคุยกับเฮียว่านและวิว ก็ได้รู้ว่าพวกเขาเล่นเกมออนไลน์เกมเดียวกัน ไหนๆแล้วยังพอมีเวลาก่อนมามหาวิทยาลัย เลยจัดสักหน่อย ถึงได้รู้ว่าเฮียว่าน คือบาบาเดน เป็นคนเดียวกับที่เล่นด้วยกันมาตั้งนาน ตอนเห็นชื่อไอดีทั้งเขาทั้งเฮียว่านถึงกับหัวเราะลั่นบ้าน บางครั้งโลกก็กลมเกินไปจนตอนนี้แอบเสียวไส้ ว่าไอ้พี่ทีเล็ก จะเป็นคนรู้จักด้วยหรือเปล่า ยิ่งรู้ว่าเป็นเพื่อนกันในเกม กำแพงคนแปลกหน้าก็ทลายหายไปในทันที พูดคุยเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย สนิทกันอย่างกับรู้จักมาหลายปี เล่นเอาเฮียวินอุบว่าไม่น่าให้มาเจอกันเลย ทีมหัวเราะขำในใจ เขาแลกไลน์กับเฮียว่านละ แอบนัดกันเจอนอกรอบด้วย นี่ว่าจะหิ้วพามไปให้รู้จักอีกคน เพราะเฮียว่านก็สนิทกับพี่ดีนเหมือนกัน เห็นว่าอยากรู้จักคนที่พี่ดีนกำลังแอบกิ๊กด้วย พร้อมไหม ทีมสะดุ้งโหยง อือหือ โคตรน่ากลัว แค่คิดถึงไอ้พาม พี่ดีนก็โผล่มาทักเลยเชียว พร้อมพี่ ประธานชมรมว่ายน้ำ มองหน้ารุ่นน้องอย่างพิจารณา ท่าทางสดชื่น แววตาดูสดใสแบบนี้ค่อยเบาใจ เขาตั้งใจว่าถ้าวันนี้ทีมยังดูไม่ดีขึ้น ก็จะไม่อนุญาตให้ลงคัดเลือก ไปเข้าแถวตรงนั้นไป ดีนโบกมือไล่ ยืนกอดอกมองเจ้าทีมที่รีบวิ่งไปเข้าแถว ฟังโค้ชอธิบายรายละเอียดการคัดตัว เด็กมันยังมีอนาคตอีกไกล เมื่อเช้าขอบคุณนะมึง เจ้าของผมสีทอง เท้าแขนบนไหล่เพื่อนสนิท ไว้กูเลี้ยงขนมน้องพามตอบแทน ไม่ต้องยุ่ง ดีนถอนใจด้วยความรำคาญ คราวหลังไม่ได้แล้วนะ เสียงเตือนจริงจัง เขาลบภาพในกล้องวงจรปิดให้แล้ว ภาพที่ไอเด็กตัวแสบลอบปีนเข้ามาในชมรมแล้วใช้สระว่ายน้ำโดยไม่ขออนุญาตจนเกือบจมน้ำ ถ้าไม่ใช่ว่ามันเป็นเด็กดีจนผู้ใหญ่เอ็นดู ต่อให้มีอีกสิบเขาหรือร้อยไอวินก็คงช่วยอะไรไม่ได้ เมื่อคืนหลังจากเกิดเรื่อง ภวินรีบโทรคุยกับดีนทันที เพราะเขาเดาได้ว่าเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยน่าจะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด ซึ่งก็ไม่ผิดไปจากที่คาด เมื่อเช้าโค้ชชมรมว่ายน้ำโทรมาหาดีน คุยกันนานกว่าจะได้ข้อสรุป ก่อนจะเรียกเขาคุยอีกคน เพราะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์และเป็นถึงรองประธานชมรม ภวินเอาตำแหน่งตัวเองเป็นประกัน ขอร้องไม่ให้เอาเรื่อง ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก เขาจะขอรับผิดชอบเอง อืม กูจะคอยระวัง ตกลงทีมมันเป็นอะไร ทำไมพลาดแบบนั้น ภวินกัดริมฝีปาก เขาไม่อยากพูดเรื่องส่วนตัวของทีม และไม่อยากฟันธงในสิ่งที่ยังไม่รู้คำตอบ เลยได้นิ่งเฉยแทนคำตอบ พอเห็นเพื่อนนิ่ง ดีนก็เลิกซักไซ้ เขาคิดจะเอ่ยเตือนอีกสองสามประโยค แต่เสียงนกหวีดให้สัญญาณจากโค้ชดึงความสนใจของพวกเขาทั้งสองคนไปจนหมด การแข่งคัดเลือกเริ่มต้นขึ้นแล้ว แม่ง เจ๋งมาก ทำได้ไงวะ โคตรเร็วเลย เออ มึงก็เร็วเหมือนกัน เสียงบรรดาสมาชิกชมรมว่ายน้ำดังลั่นห้องล็อกเกอร์ ถ้าไม่นับพี่พฤกษ์ ประธานและรองประธาน ก็ได้นักกีฬาไปแข่งที่มอเคอีกหลายคน แน่นอนว่าสมาชิกชมรมว่ายน้ำปีหนึ่งที่เป็นตัวเก็งมาตลอด ก็เป็นหนึ่งในนั้น ทีมยิ้มแย้มอารมณ์ดี วันนี้เขาทำเวลาได้ดีมาก จนยิ้มตาแทบปิดตลอดเวลา เฮ้ย ทีม เดี๋ยวไปหาอะไรกินด้วยกันปะ เพื่อนคนหนึ่งตะโกนข้ามห้องชักชวน ทีมรีบโบกมือตอบทันที เออ ไปไป พวกมึงออกไปก่อนก็ได้ ว่าพลางรีบแต่งตัวให้เรียบร้อย สมาชิกชมรมหลายคนเริ่มแยกย้ายกันกลับ บางคนก็แวะกลับคณะเพื่อเตรียมงานโอเพ่นเฮาส์ที่กำลังจะเริ่มอาทิตย์หน้า ในส่วนของชมรมว่ายน้ำ เตรียมงานเสร็จแล้ว เลยไม่มีความจำเป็นต้องอยู่เตรียมงานต่อ เด็กหนุ่มกำลังปิดประตูล็อกเกอร์ แต่ก็ต้องชะงักเมื่อโดนรั้งเอาไว้ด้วยฝีมือของคนที่อยู่ด้วยกันตลอดทั้งคืน เฮีย เดี๋ยวมึงกลับไง เดี๋ยวไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วค่อยกลับ เฮียขับรถผมกลับหอก่อนก็ได้ ภวินพยักหน้า ทุกวันนี้รถไอ้ทีมแทบจะโดนเขายึดอยู่แล้ว เพราะมันไม่ชอบซ้อนมอเตอร์ไซค์ เออใช่ เฮียเห็นเวลาผมไหม เจ๋งปะ เร็วขึ้นกว่าเดิมอีก ท่าทางกระตือรือร้นและแววตาวิบวับ อวดผลงานตัวเองราวกับหมาน้อยที่กำลังรอคำชม นี่ถ้ามีหางด้วยคงสะบัดพับๆ ชายหนุ่มกลั้นขำอยู่ในใจ ก็เป็นซะแบบนี้ จะไม่ให้เขาเผลอตามใจมันได้ยังไง เออ วันนี้มึงทำได้ดีมาก ขยี้หัวที่ยังแอบชื้นนิดๆด้วยความเอ็นดู ยิ่งได้คำชมก็ยิ่งเหลิง เจ้าตัวเชิดหน้าประกาศกร้าว แข่งที่มอเค รอเหรียญทองได้เลย ป๊อก โอ๊ย พูดจบก็โดนดีดเหม่งจนหน้าผากแดงก่ำ ปากดีนะมึง ภวินคลี่ยิ้มอ่อนอกอ่อนใจ แต่ถ้าให้เลือกระหว่างไอ้ทีมเมื่อวานกับวันนี้ เฮีย บอกแล้วไงว่าอย่าดีด เดี๋ยว เขาขอตัวขี้โวยวายพลังงานล้นแบบวันนี้ดีกว่า เสียงโวยวายหยุดชะงัก ปิดกั้นด้วยริมฝีปากนุ่มหยุ่นที่ประทับลงมา เป็นจูบที่แผ่วเบา เหมือนขนนกแตะบนผิวน้ำ ไม่ได้รุกล้ำหรือเต็มไปด้วยความใคร่ ราวกับว่าจูบนี้คือรางวัลสำหรับคนเก่ง ต้องขอบคุณฝาล็อกเกอร์ที่เป็นตัวบดบังการกระทำของพวกเขาจากสายตาคนในชมรมที่ยังอยู่ประปราย เมื่อมองมาแล้วก็เห็นเพียงภาพรองประธานกำลังก้มหน้าคุยอะไรสักอย่าง ภวินผละริมฝีปากออกอย่างอ้อยอิ่ง เขาตั้งท่ารอรับเสียงโวยวาย ไม่ก็ลูกเตะที่หน้าแข้งแรงๆสักที แต่กระนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างที่เขาคิด แรงกระชากคอเสื้อกะทันหันทำเอาภวินต้องรีบค้ำมือไว้กับล็อกเกอร์ ตามมาด้วยสัมผัสนุ่มนิ่มและอาการเจ็บจี๊ดที่ริมฝีปากจนเขาสะดุ้ง ทีมขบกัดปากคนฉวยโอกาสจนมันแดงช้ำ เปลือกนอกที่เคยห่อหุ้มเขาไว้กำลังทลายลงช้าๆ ผมไปละ เพื่อนรออยู่ เขาหยิบหน้ากากขึ้นคาดปาก และไม่ลืมที่จะหยิบหน้ากากสำรองส่งให้คนที่ยังอึ้ง อ่ะ คาดด้วยล่ะ ทีมหยิบกระเป๋าเป้สะพายไหล่ จัดการปิดล็อกเกอร์ให้เรียบร้อย บอกลาเฮียวินเบาๆ แล้วเดินผ่านทุกคนในชมรมไปด้วยท่าทางเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มีเพียงตัวเขาเท่านั้นที่รู้ว่าใบหน้าและริมฝีปากภายใต้หน้ากากมันแดงก่ำเพียงใด
อี พี นี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี หน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ